ถ่ายดิถ่ายดิถ่ายดิ
ถ่ายแล้วเดี๋ยวอยู่เดี๋ยวถ่ายได้
เฮีย
เฮ้ยโดดสูงไอสัตว์ กูเจอซูเปอร์แมนแล้วไหนอยู่ไหน
ตายแล้วตายแล้วอุ้ยตายแล้ว
เฮีย
นี่มาแล้ว
ไหน
ไป
ไอ้เฮีย
เฮีย
ไอ้เฮียนี่ไอสัตว์
กูหลอนมาก
F38
แวมไพร์กูพวกหมาป่ามันทำไม่ได้ขนาดนี้
ไม่ใช่แขนมันมีแค่3ตัวแหละ ลงมาอยู่ด้วยกันมันพวกเดียวกันอะ
นั่นแหละครับ ปอช่วยกูด้วยปอ
เฮ้ยกูยิงมันไม่ตาย
โอ้ล้อมรอบเลยปอ
เฮ้ยกูยิงมันไม่ตาย
มาตาย
ตายอีกหนึ่ง เฮ้ย เดี๋ยวกูทำคลิปให้ดู เฮ้ยกลมันบั๊กกลบั๊กว่ะกลมันบั๊กเรายิงมันไม่ได้
โอ้ยเหี้ยลูก
โอ้โหโคตรเหี้ยเลย